ดีกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นทางด้าน Lucky Guy นะครับ ใน skin ของกิจกรรมฤดูร้อนนะ ผมชอบ skin นี้มากเลยอ่ะ skin นี้แบบหล่อมากเลย แล้วคือ ผมนี่เจอแต่ด่านนครที่ไม่เคยหลับไหลจริงๆเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้มันเจอทางด้านของศาสตราจารย์นะครับเขากดเกาะโอ้โหกดเกาะแบบสิบสิบสิบไปเลยครับสุดยอด โอเคครับ ตอนนี้ทางด้านกาลาเทียทำการไล่ทางด้านของทางศาสตราจารย์ครับเขาฉีกครับ เขาฉีกมาตรงบ้านเดียวละ โอ้ลูกปั้นหนูไม่โดนครับ วนครับวนครับโอ้กาลาเทียทางการจะหลอกไปครับ เออเนื้อแล้วครับหนึ่งฮิต นี่ศาสตราจารย์ทำการฉีกหนีครับ จะไปเล่นตรงสองไม้ตรงนี้ โอเคโอ้กาลาเทียก็ใช้ลูกปั้นดักเก่งมากครับ โอ้ยจะหลอกทิศทาง โอ้โหร้ายกาจมากครับกาลาเทีย เอ้ยไม่โดนครับ โอเคครับไม้ครับ นี่ครับวนครับเขาทำการวนครับ ปิดไม้ครับแหวว แหวว โอเควนไม้ครับ โอ้แล้วกาลาเทียทำการวิ่งครับโอ้โหวิ่งไม่โดนครับโอ้โหชิวเทียมากครับพังไม้ไปครับ โอเคนี่กาลาเทียพังไม้แล้วครับ เอารถไฟมาแล้วระวังรถไฟชนนะ โอเคเอาตอนนี้ทางด้านศาสตราจารย์ครับเรียบร้อยครับขึ้นรถไฟเรียบร้อย กาลาเทียไม่ออกว่าไม่เอาก็ได้ไปเอาคนอื่นก็ได้ นี่ตอนนี้ศาสตราจารย์ก็นั่งครับ นั่งรถไฟมาลงที่สถานีที่พำนักเกอิชา โอเคตอนนี้มาไปไล่ทางด้านของเอดาแทนนะครับ โอ้ยโดนนะครับหนึ่งลูกปั้น โอ้ลูกปั้นดัก เอ้ยวนครับ โอเคเอ้ยไม่โดนครับโอ้โหพังไม้ไปครับ โอ้ยมันดักมันดักมันดัก อุ้ยลูกปั้นบีบครับ อุ้ยตีไม่โดนคือพังไม้ครับ การที่จะทำการพังแผ่นไม้แล้วครับ โอเคครับยังไล่เอด้ายังไม่ลดละครับ ตามแบบจองล้างจองผาครับเออลูกปั้นดันทิ้งระยะห่างเฉยเลย โอเคครับเขาขึ้นบ้านเดียวครับ โดนนะครับหนึ่งฮิต เอด้าโดนแล้วหนึ่งฮิตโอเคกาเทียก็ลงมาละ เอาเอด้ามันไม่ได้เอด้าแล้วมันไปไล่ทางด้านโฮเฟ่ต้นเรือแล้วครับ โอ้โหหลายใจมากครับ hunter คนนี้ โฮเฟ่ทำการจูครับหลบลูกปั้นครับ รู้เจ้าเขาก็กดนาฬิกา โอเค ตอนนี้ทางด้านกาลาเทียไม่เอาแล้วเปลี่ยนมาอีกแล้วคราวนี้มาเอาผมแล้วครับโอ้โหตายตายมันเอาผมตายแน่รอบนี้เพราะผมเป็นตัวละครที่น่าจะอ่อนแอที่สุดละ เอาผมตายแน่งานนี้เฮ้ยอย่าเข้ามานะ โอ้หลอกหลอกมันวน มันจะชิกแฟกซ้ายขวาซ้ายขวาหัววนนี่เอาฟิกมาฟิกกลับไม่โกงครับฟิกแฟกมาฟิกแฟกกลับครับ โอ้ยลูกปั้นโอ้ยเกือบโดนนะ โอเค ต้องพังแล้วครับโอเคไปครับ ฉีกครับทำการฉีกครับ ในขณะที่ผมฉีกเราไม่รู้ตัวว่าโดนหลอกไฟแดง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังได้อยู่กดเกาะสวยครับกระเด็นครับเรียบร้อย เกาะไม่พอยังมีน้ำหอมอีก <laughs> ฉีกครับ ผมมีตอนแรกผมจะฉีกเข้าตรงนี้นะแต่ว่ามีเพื่อนปั่นอยู่เดี๋ยวผมรีบฉีกไปทางซ้ายดีกว่า โอเคตรงนี้พอจะปั่นไอ้อู้ยหรือปั่นโอ้ยเกือบโดนอย่า โอ้ยมันตีดักไม้ โอเคแต่ว่าตอนนี้เครื่องทางด้านเตรียมแล้วเดี๋ยวผมบอกให้เพื่อนจุดเครื่องละเพราะว่าผมทิ้งระยะห่างพออยู่ โอเคจูครับจูบนบ้านนี่แหละ น่ะดูว่าจะหลอกไฟแดงผมเลยแบบไม่ละ โอเคขึ้นบ้านครับ โอเคเอาลงมาปึ๊บ เอากระเทียไปไหนเอากระเทียไปลงอีกฝั่งหนึ่งเฉย เดี๋ยวครับกระเทียเทเลยหนีครับไปหาทางด้านของเอด้าครับ โอ้ไล่แบบไม่เลอะรถเยอะแยะจริงครับเอด้าบอกฉันสวยตอนท้ายเกมอีกแล้ว นี่ครับเอด้าทำการหนีครับ โอ้ลูกปั้นบีบครับโอ้โหลูกปั้นบีบ2อันติดครับ โอ้โหลูกปั้นบีบ3อันครับ โอ้ แย่แล้วเอด้าจะรอดแล้วผมต้องมาช่วยครับผมยังมีปืนอยู่ ขอยิงหน่อย ยิงติดคือครับ แต่ดีนะศาสตราจารย์เขากดเกาะได้โอเครอดสี่จ้า